โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของแบ็กกี้นะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค ก่อนแรกก็ขอมาที่เกาะแรกก่อนแล้วกันนะครับ อ่าอัปเดต สิบเอ็ด มีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ ก็เพิ่มของมาแค่ไม่กี่ชิ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็โค้ดใหม่นะครับผมใส่ตามไปนะ ยูตะปึ๊บใส่ไปนะครับ ก็ได้ สองแสนค่าหัวนะครับ แล้วก็ UPDate สิบเอ็ด นะครับปึ๊บ อ่าก็เป็น Ultimate Orb นะครับ แล้วก็ สามแสนค่าหัวนะครับ ก็ได้ของ Ultimate Orb มาด้วยนะครับ ก็เป็นของดีชิ้นหนึ่งเลยนะ เอาไปทำของอีเวนต์ได้หลายอย่างเลยนะ โอเค แล้วต่อมานะครับผม ของใหม่นะครับ ชิ้นแรกจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ยังไม่ spoil เลยนะครับ อ่า แล้วตกปลาก็สามารถได้พวกของอีเวนต์เก่านะ พูดย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับ การตกปลา การตีเจ้าทะเลนะครับ อ่า อย่างอัปเดตที่แล้วก็ได้เป็นผมออไหมนะครับ ก็มีโอกาสได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตหน้าผมจะเอาออไหมกลับมาให้ให้ทำกันนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นโซโลนะครับ อ่า ให้ดูชัดๆแล้วกัน แม่งเอฟเฟกต์เผามิงแม่งใหญ่เกินครับ อลังการเวอร์วังมาก Orb Red Orb นะครับผม Yellow Orb Green Orb Fusion Orb นะครับ แล้วก็ สองร้อย billion berry นะครับ โอเค ขออนุญาตเสก เสก เสก อ่ะ ก็กดใช้ได้เลยนะครับ เออ แล้วคนที่เติมซื้อนะครับ นี่หน้าเกมผมนะครับ เกมพาร์ทนี่นะครับ ห้าสิบ Robux นะครับ สำหรับคนที่แบบอยากได้ถาวรแล้วก็ขี้เกียจมาทำเองด้วยนะครับ ขี้เกียจหาของมาทำนะครับ ก็เติมได้นะครับ ห้าสิบ Robux ถ้าแบบเติมเราก็กดใช้ก็ไม่ต้องเสียของอะไรเลยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมขอไปเกาะอีเวนต์แล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมก็มาที่เกาะอีเวนต์เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งหน้าตาของ triple คาตานะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ก็ถือสามดาบนี้นะ ออร่าก็โคตรจะใหญ่เลยนะ อลังการอยู่นะเนี่ย ท่าฟันก็ประมาณนี้นะครับ นี่อย่างเท่นะครับ skill นะครับผม skill Z นะครับ เป็นการปล่อยขึ้นดาบนี้ไปนะครับ อ่า ก็คูณจะค่าดาบไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ cooldown ก็เร็วอยู่นะครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน skill X นะผม อ่ะ ก็เห็นประมาณนี้นะครับ skill X ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่า ส่วน skill C นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผมดาบสามดาบโซโลนะครับ ก็เท่อยู่นะครับท่าฟันท่าถืออะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เห็นเกาะนั้นไหมก็ให้มาเลยนะครับ มันจะคืออะไรนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะ อ่า ก็จะเห็นเป็นทัตสึมากิยืนอยู่นะครับ สองร้อยห้าสิบ billion เบลีนะครับ กาโลโซ Green Orb Super Orb นะครับผม Green Orb ก็ตีได้จากเกาะตรงนู้นนะครับ อ่า จริงๆมันก็สามารถซื้อได้นะครับในพีระมิดนะครับผม ก็แนะนำไปซื้อนะครับ ส่วนกาโลโซนะครับก็หาได้จากเกาะใหม่ตรงนี้เลยนะ เชี่ยอะไรติดคอวะ เออ อ่ะ กาโลโซนะครับ ตีจากกาโลตรงนี้นะครับ damage อ่า มันก็เลือดอยู่ที่ร้อยล้านนะครับ ก็ตีง่ายๆนะครับ แต่ผมจะโดนมันตีตายละ โอเค หน้าตาของกาโลโซก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ Green Orb Green Orb แล้วก็ Super Orb อ่ะ กาโลโซก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นวิญญาณสี สีอย่างนี้เลยนะ สีฟ้าๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ Green Orb Super Orb นะ ผมก็สามารถกดทำได้เลยนะ ปึ๊บ อ่า สำหรับคนที่ไม่อยากทำนะครับ หรืออยากได้ถาวรก็นี่นะครับ หนึ่งร้อย Robux นะครับ หน้าเกมเลยนะ ซื้อได้นะครับ โอเค ก็ถ้าถ้าทำฟรีแบบนี้มันจะไม่ save นะผม โอเค แล้วก็มารีวิว skill กันดีกว่านะครับ skill Z นะผม อ่ะ เป็นการปั่นพายุทอร์นาโดสีเขียวออกไปอย่างนี้เลยนะ ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าวงก็กว้างโอเคนะ กว้างเลยแหละ แต่ damage ก็จะไม่ได้แรงเท่าแบบของอีเวนต์โหดๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ของเสริมในอัปเดตนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill X นะครับ อ่า ก็เป็นอุกกาบาตสีเขียวตกลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าโดนก็ลูกแล้วเอาค่าผลปีศาจไปคูณร้อยนะครับ ก็ทัตสึมากิก็อัพ stat ผลปีศาจนะครับ ส่วนโซโลก็อัพ stat ดาบนะครับ โอเค ต้องโดนด้วยนะ skill X ส่วน skill C นะครับ ก็เป็นการเปิดโหมด สีเขียวนะ ก็บวกเลือดมาสิบล้านนะครับผม แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายนะ ก็เป็นของอีเวนต์เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะกันนะ โอเคดีตัวแบบ แล้วกูมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย โอเคนะผมก็ให้มาที่หลังเกาะนี่นะครับ อ่ะก็เห็นยูตะยืนอยู่นะผมใช้ดาบคำสาปสามอ่าสามสิบล้านค่าหัวดาบคำสาป อ่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะลำโพงคำสาปนะครับ แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะโทรโข่งคำสาปอ่ะแล้วก็ Ultimate Orb นะผมซึ่งวิธีหาโทรโข่งคำสาปนะครับก็นี่นะครับตีมอนที่เกาะนี้เลยนะเกาะอีเวนต์นะครับ โอกาสก็ไม่บอกแล้วกันนะครับงงๆเลยนะเคสเมกาโฟนนะครับ โอเค ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ผมขอเสกมาเลย อ่ะ Ultimate Orb นี่ก็ได้จากการใส่โค้ดเมื่อกี้ครับหรือจะไปตีโกเทนตรงนู้นก็ได้นะเกาะนู่นเลยนะ โอเคแล้วก็โทรโข่งคำสาปก็เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งดาบคำสาปนะมันหาอย่างไหนนะครับ ก็ให้มาที่เกาะพีระมิดเลยนะ อ่า หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วนะก็จะเห็นอยู่ข้างบนยอดเลยนะครับ ปักอยู่นะครับก็มากดคลิกได้นะครับ ซึ่งแบบเห็นแบบเออพี่ช่วยทำบอกหน่อยว่าแบบว่าจุดกดมันอยู่ตรงไหนบางทีผมกลัวจุดกดไม่โดนผมเล่นในมือถือมันมองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ ก็นะครับ ก็จะเห็นเป็นกรอบอย่างเงี้ยก็กดคลิกได้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน้าตาดาบคำสาปก็เป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งใครมีของครบแล้วก็ไปทำได้เลยนะ ไป ไปทำเลย ก็มากดซื้อกับอ่าสามสิบล้านค่าหวยนะก็มากดซื้อกับยูตะตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผม อ่า แต่ว่าคนที่ไม่อยากซื้อก็เหมือนเดิมนะครับสองร้อย Robux หน้าเกมนะสามารถมาซื้อได้เลยนะครับ โอเค มันก็จะมาแทนช่องดาบนะครับไอตัวนี้ก็อัพ stat ดาบนะครับยูตะ นะผมอัพ stat ดาบ โอเคมา skill Z นะผม โอ้ยโอ้ย โอ้ย skill Z ก็เป็นการเสกลิกาขึ้นมาอย่างเงี้ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมนี่ แล้วก็บวกเลือดเจ็ดสิบหกล้านนะเอ้ยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับผม โอเค ส่วน skill นะครับผม skill X นะครับ อ่าเห็นไม่ชัดหรือเปล่าเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ ฟันเป็นคลื่นกากบาทออกไปนะเดี๋ยวอยู่ที่สูงๆจะฟันให้ดูนะ อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับมันก็มี bug มีเอฟเฟกต์ bug บ้างนะครับ ระยะก็โคตรกว้างเลยนะเอาไว้ฟาร์มได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยใช้คู่กับเทพเงาเนี่ยโคตรโหดบอกเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วน skill C นะครับผม อันนี้บอกเลยนะโคตรกว้างนะครับผม ระยะมันนะครับ แล้วก็เป็นการใช้โทรโข่งนะครับ สั่งให้ตายนะครับผม ก็คือวาจาคำสาปนั่นเองนะครับ โคตรโกงนะครับ คืออันนี้คือ skill สั่งตายเลยนะครับผม cooldown สี่สิบวินะครับ โคตรนาน แต่ว่ามันใช้ทีเดียวคือมันตายเลยนะครับ แบบสามารถสั่งตายได้เลยนะ ไม่ต้องอัพ stat อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือ skill เดียวตายนะครับ เพื่อเลือดเท่าไหร่ก็ตายนั่นเองนะ แล้วนี่มันเป็นอะไรปีนอะไร โอเค ส่วน skill V นะครับ มา มาดู skill V กันดีกว่า skill นี้ก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ
一緒に行こう。
ปิดเพลงก่อนแล้วกัน โอ้
失礼だな。純愛だ。
อ่า เป็นรักบริสุทธิ์นะครับ skill ก็เป็นการปล่อยวงไปอย่างงี้นะ ไอ้มอนก่อนนี่มันเป็นไรวะ เดี๋ยวผมพาไปดูเกาะอื่นดีกว่า ว่าวงมันกว้างไหมนะ อ่า เกาะเกาะนี้ก็ได้นะ ดูอย่างแนวนี้ก็ได้นะครับ อ่า อยู่ยืนอยู่ตรงนี้
一緒に行こう。失礼だな。純愛だ。
ก็ตายหมดเลยนะครับ ทั้งเกาะเลยนะ คือเกือบคุมทั้งเกาะนะ skill นี้ก็ บอกเลยว่าจัดว่าเด็ดนะครับสำหรับยูตะนะครับ ใครที่แบบชอบก็มาจัดได้นะครับ skill V นี่ก็ใช้ได้ทุกๆสิบวินะครับ cooldown ก็ไม่เร็วมาก เอ้ยไม่ช้ามากนะครับ อ่า cooldown ของ skill V เมื่อกี้ก็สิบวินะครับ ก็ใช้ได้ไวอยู่นะ ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับผม ก็ใครที่ชอบก็จัดได้นะครับ สองร้อย Robux หน้าเกม หรือว่าจะทำก็ได้นะ เป็นของอีเวนต์นะครับ อยู่ให้ทำหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็ถ้าโดนเอาออกก็จะไปสามารถหาได้จากการตีหมูแล้วก็ตกปลานั่นเองครับ โอเค ก็หมดแล้วนะสำหรับอัปเดตที่สิบเอ็ดนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็ทำ map ต่อไปด้วยนะ อัปเดตที่สองจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะผม อ่า แล้วก็เออ Easter egg Easter egg เออ ลืมใบลืมใบ Easter egg นะครับ Easter egg ผมก็จะใบว่าอ่าอยู่ข้างหลังแล้วกันนะ ข้างหลัง อาจจะเป็นหลังบ้าน หลังอะไรสักอย่างก็ลองหาดูแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็ไปแล้วแล้วกันนะ คลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย